ช่วงชิมสนั่นทอล์กสนุก
โอ้เมื่อกี้ทอดไปหนึ่งสิบกว่าชิ้นเลยนะคุณต่าย
ถูกแต่ตอนนี้มันเหลือเท่านี้
เหลือเท่านี้เพราะตรงนี้ฮะช่วงเราเผลอแวบเดียวเนี่ยตรงนี้รับประทานชิมไปแล้วคุณต่ายชิมหน่อย
ได้เดี๋ยวฉันขอข้าวขาวนะเห็นไหม
เออเออได้
จริงๆใช่ไหม
เห็นไหม นี่ฉันก็เตรียมข้าวดำข้าวแดมอะไรไว้ให้คุณน่ะ
ไม่นะฉัน ฉันชอบทานข้าวขาวอ่ะคุณ
โอ้เดี๋ยวกติกานิดนึง
ทำไมคะ
เพ็ญพักหันซ้ายก็สวยหันขวาเซ็กซี่เงยหน้าก็งาม
การกิน
กินปลาเค็ม ให้เซ็กซี่ทำไง
ตายแล้วคุณผู้ชมขา
เออเออ
ดิฉันว่าเวลาทานข้าวเนี่ยนะคะอยู่บ้านเนี่ยมันก็คงต้องทานแบบว่าอร่อยเราก็ต้องทานแบบอร่อยอะตัวเราจะมานั่งทานแบบว่าประดิษฐ์แบบว่า
ใช่ บางทีมีมุมหน่อยนะดิฉันน่ะมีมุมมีมุม
ถูกถูกดิฉันก็มีดิฉันก็มี
มีมุมเวลาหิวเนี่ย
จะมาบอกว่าประดิษฐ์แบบว่าคงไม่ไหวอะคุณดิฉันขอกินแบบ
แต่อันนี้คุณต้องประดิษฐ์นิดนึงเพราะ
ดิฉันขอกินแบบ
คุณต่ายเพ็ญพักเนี่ยเป็นไอดอลของกระทั่งเด็กๆยุคนี้เลยว่าโอ้โห
จริงโห ตายแล้วคุณบางทีดิฉันก็ขอแบบ
ชีดูแลตัวเองดีมาก
ธรรมดานะ
อืม
แต่ฉันชอบคุกนะคุณ
เดี๋ยวฉันเออโอ้
ฉันชอบคุก
เห็นไหมเห็นไหมตายนี่คนโบราณนะเนี่ย
โบราณ
กินข้าวเยอะกับกับน้อยอันนี้เรื่องจริง คนโบราณเขาจะทานข้าวเยอะเหมือนพ่อ
ไม่เราเราเราโดนฝึกไง
ทานข้าวเยอะแล้วกลับน้อยเออ
โดนฝึกไงตัวเองโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กอะไรนะคะจะทานนะคะ
เออ เออ กินแบบต่ายเพ็ญพัก
อืม อร่อยมากตัวเอง
จริงเหรอ
ดิฉันเนี่ย
ก็ตัวเองทอดอ่ะ
อืมตัวเองเป็นคนคุกไง
เออก็ไม่รู้ตัวเองเป็นคนชิมไง
สูตรของ สูตรของคุณ
เออเออใช้ได้นะคุณใช้ได้นะ
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก ถามได้เลยว่าถ้าเกิดคนอยากแบบให้มันเครื่องเยอะกว่านี้ ใส่ต้นหอมบางซีไป
ก็เติมเลย ใช่กระเทียมพริกไทยรากผักชีไปเลย
พริกไทยอีก ได้เลยค่ะ
อันนี้เค็มไปไหมต่ายขา
ไม่ไม่โอเคเลยตัวเองสำหรับกินกับข้าวโอเค
เหรอ คุณเป็นคนแรกไม่รู้สำหรับดิฉันคุณเป็นคนแรกที่ฉันได้ยินคำว่าสาวสองพันปี คุณคิดไงกับคำนี้
ฉายาเนี้ยพี่สันติเสวกพลเป็นคนตั้ง
โหนานแล้วนะ
ถ้าถ้าเออถ้าถ้าเราจำไม่ผิดนะ
อ่า
ถามว่ารู้สึกไงตอนแรกที่เราบอกจริงเอ้ยมันคืออะไรเพราะตอนนั้นเราก็ยังเด็กไง
เออ
แต่มันก็มาเรื่อยๆจนเราอยู่จนแบบเนี่ยวงการจนถึงขนาดนี้เราก็เออก็โอเคมันก็เป็นเป็นคำที่ดีเราถือว่าพี่เขาให้เกียรติเรา
ไม่ได้ว่าเราแก่
ใช่แต่ถามว่าเรายอมรับไหมก็ก็ต้องยอมรับในหน้าที่การงานอะตัวเอง
ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเวลาออกทีวีเนี่ยเห็นหน้าเขาเยี่ยงนั้นตัวจริงเขาเป๊ะยิ่งกว่าร้อยเท่าเอาต้องพูดว่าตัวจริงและทีนี้คุณดูแลยังไงอะหน้าอย่างเงี้ยต้องครีมดีๆหรือต้องมีนวดหน้าผสม
ย้ายย้ายมือ ก็ ไม่หรอกตัวเองมันก็เป็นครีมแบบ night cream day cream ปกติแต่อาศัยบอกว่าถ้าช่วงไหนที่แบบทำงานเยอะๆถ่ายละครเยอะเงี้ยก็จะมีเดือนหนึ่งเดือนละครั้งหรือสองครั้งไปนวดหน้าหน่อยนึง
ถามต่ายนิดนึงคิดว่าในร่างกายของคุณต่ายเห็นไหมต้องเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเดี๋ยวกันนะเป็นทอล์กโชว์นิดนึงเออคุณเพ็ญพักคิดว่าในร่างกายคุณเพ็ญพักเนี่ยส่วนไหนที่เซ็กซี่ที่สุด เอามาเป็นส่วนๆเลย
ถ้าถามตัวตัวเองเลยเนี่ยนะบอกเลยว่าไม่เลย
เออส่วนไหน เฮ้ยไม่ต้องมันต้องมีเว้ย
ไม่มีเลย ไม่มี แล้วว่าเราก็เป็นแบบเหมือนรูปร่างผู้หญิงธรรมดามันก็ไม่ได้ perfect หมดทุกอย่างอะตัวเองมันอาจจะมี fat บ้างนิดหน่อยแต่เพียงแต่ว่า ไม่เยอะแล้วเราก็พยายามแบบอ๋อมีแฟตใช่ไหม ตบไปทำไปนวดไปให้มันแบบหายไปอะไรอย่างเงี้ย
แค่เดินถูบ้านก็หมดแล้วแฟต
เออถูกล้างห้องน้ำก็หมดละแต่จริงๆฉันก็เยอะ
ก้มๆเงยๆเนี่ยล้างห้องน้ำเนี่ยขัดห้องน้ำส่วนไหนส่วนไหนคุณต่าย
ส่วนไหนเหรอถ้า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 เอารวมๆนะ
ให้คะแนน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 
รวมๆเราว่าตา แววตา
ตา เออ
แววตา
ถูกไหมก็ตอนถ่ายรูปจะเล่าให้ฟังนะฮะตอนถ่ายรูปคุณนายต่ายเขาก็แหมคุณนายต่ายเขาก็เจ้าแม่
แววตา แม้คุณก็มี
เจ้าแม่เซ็กซี
คุณก็มีเนี่ยคุณก็มี
่ เอ้ยไม่คุณเจ้าแม่เซ็กซี่คุณถ่าย
แต่แอบบอกนะคะว่าใกล้เคียงกันด้วยตอนถ่ายหนังสือออกกันน้องทีมงานไปหามาด้วยนะให้คนทางบ้านดูด้วยคนทางบ้านอาจจะลืมว่าพี่ตุ๊กก็เคย
โอ้โห
คุณก็เคย
แต่แววตาดิฉันไม่ได้เลย
ถ่ายพวกเนี้ยเออจริงๆบางทีการโพสท่ามันก็ส่วนหนึ่งนะตัวเองแต่เราว่าตรงเนี้ยคือเวลาคนเปิดหนังสือปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่แต่บางที
จะต้องเห็นตรงนี้ก่อน
หน้าก่อนปะทะก่อน
เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยเออ
แล้วต่ายถ่ายหลังสุดตอนอายุเท่าไหร่เอาหลังสุดเลยที่เซ็กซี่เซ็กซี่
เออหลังสุดน่าจะประมาณไหนนะสามสี่ปีที่แล้วนี่แหละ สามสี่ปีเนี้ยที่ที่เพิ่งถ่าย้ไป
โอ เลิศว่ะ
สามสี่ปีเนี้ย
เลิศว่ะฉันเป็นสิบปีเลย
ของดิฉันตอนนี้ก็นานๆไงคุณ
ฉันก็เลขสี่นะถ้าตอนถ่ายนะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ของดิฉันก็สี่กว่าไหมไล่ไล่กันมานะคุณอืม
เออเออเออสี่กว่าแล้วแบบเกิดปีเดียวกัน
เออ
เกิดปีเดียวกันนะ ทีนี้ก่อนถ่ายต่ายต้องมีนโยบายไหมในการที่
<laughs> มีมีมี
ฟิตรูปร่างห้ามกินนี่ออกกำลังกายมีไหม
ขอเขาเลยว่าสมมติว่ามีหนังสือหนึ่งเล่มที่จะ ติดต่อมาถ่ายเงี้ยว่าอีกสองเดือนนะพี่ขอคิวโอเคเราบอกเลยว่าต้องบอกเราล่วงหน้าเพราะเราไม่ใช่ไม่ใช่สาวแล้วไง
อยู่ดีลุกขึ้นมา
เราเราเราไม่ใช่วัยรุ่นที่แบบว่าสามารถแบบ นัดปุ๊บอาทิตย์นี้ถ่ายได้เลยไม่เราบอกเราขอขอดูแลตัวเองก่อน
เออล่วงหน้าสองเดือน
ก็ ใช่สองเดือนหรือหนึ่งเดือนก็
แล้วสองเดือนแล้วคุณทำอะไรในสองเดือนนั้น
ไม่ก็คือช่วงนั้นก็คือเราก็กินปกตินะตัวเองแต่เพียงแต่ว่าจะต้องแบบเพิ่มการออกกำลังตัวเองมากขึ้น
อ่าฟิตเฟิร์ม
เพื่ออ่า fit firm นิดนึงถึงแม้ว่าตอนนี้กล้องตอนนี้เนี่ยจะเป็นกล้องที่มี retouch ช่วยนางแบบแล้วก็ตามแต่เรามีความรู้สึกว่ารูปร่างจริงของนางแบบมันก็ต้องดีด้วย
อืม มันต้องใช่ไง
มันต้องดีด้วยไม่ใช่ว่าเอะอะไป retouch แล้วหน้าเป็นแบบ
ใช่ไม่ใช่เดินออกไปแล้ว เออไม่ได้
อย่างเงี้ยขาเป็นแบบว่าแล้วคนเวลาหนังสือออกปุ๊บคนมาเจอตัวจริง
ไม่ได้ อืม
อ้าว ตกลงโกหกเนี่ยในรูปหนังสือเราสวยมากเลย
ขนาดนั้นแล้วเอ๊ะตัวจริงอย่างนี้เหรอ
อ้าวทำไมอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากให้ให้ให้คนเขารู้สึกอย่างนั้น
เออไม่เอา เฮ้อเบื่อ
ทำไม
หน้าตึงขนาดนี้ไปรับทำไมบทแม่ให้ฉันรับสิ เธอจะไปรับทำไม เธอก็บอกสิว่าตอนนี้บทแม่ไม่เอาก็เป็นเป็นบทพี่สาว
โถคุณ เราก็มีลูกแล้วนะ ไม่ค่อยมีมะ
พี่สาวนางเอก
ไม่ค่อยมีอ่ะ
แล้วคุณเนี่ยตอนนี้คุณสี่เรื่องคุณจัดตารางชีวิตคุณยังไง ร้านก็ต้องดูเชียงใหม่ก็มีซอยสามเก้าก็มี
ก็ ก็เอาเป็นว่า คิวละครเนี่ยหนึ่งเรื่องก็ต้องขอคิวสองสองวันสามวันแต่แต่ไม่ได้เอาทั้งสามวันไงตัวเอง
อ่า บางทีเราไม่ใช่ตัวเมน
ใช่เพราะเราเป็นตัวแม่เนี่ย
และให้ไปหนึ่ง อ่า
คือมันสามารถแบบอ้าววันนี้ ไปถ่ายบ้านแม่เก็บบ้านแม่แล้วปุ๊บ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 
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อย่างเงี้ยแล้วอีกอีกวีคหนึ่งเราก็สบายละ อาจจะไปแจมไปออฟฟิศไปนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็เลยแบบแบ่งเวลาได้
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อย จัดเองมีผู้จัดการมา
จัดเอง
แล้วทำไมพี่ต่ายไม่เห็นออกทอล์กโชว์ทอล์กโชว์อะไรเลยจริงๆชีวิตพี่ต่ายนะน่าคุยที่สุด
อืม ไม่ค่อยชอบอ่ะตัวเอง
เพราะ
ชีวิตของของแต่ละคนอ่ะเราว่ามันก็ต้องมีอะไรที่เป็น เป็นส่วนตัวยิ่งเราเป็นคนบุคคลสาธารณะเนี่ยบางเรื่องเราอยากเก็บไว้เอง นอกจากว่าต้องเป็น รายการที่เราสนิทพิธีกรที่เราสนิทเราอยากจะไปแต่ถ้า ไม่สนิทเรามีความรู้สึกว่าเหมือนแบบบางบางรายการจะไปอวยกันหรือขุดคุยอ่ะ
หรือบางรายการแฉนะ
เออเราเราว่ามัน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 
รายการคุยจนแบบ
ใช่มันไม่ใช่คือทุกชีวิตของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่หน้าสื่อหลังสื่อทุกคนมีสิ่ง ที่ดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตหมด
ถูกต้อง
ไอ้สิ่งนี้เราว่ามันน่าจะเก็บไว้กับเราอะมีแต่เพื่อนที่สนิทที่จะรู้ว่าเออครั้งหนึ่งในชีวิตช่วงหนึ่งเรามีอะไรเกิดขึ้นที่แบบแรงมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยแบบเป็นคนที่แบบไม่ไม่ออกรายการพวกนี้เพราะไม่อยากจะไปบอกคนทั้งประเทศนะ ว่าชีวิตฉันช่วงหนึ่งฉันเป็นอย่างนี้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 
เด็กสมัยนี้เขาชอบลงกันไงตัวเขาก็ไม่ได้เล่นนะ
เราไม่ชอบอ่ะ
กินข้าวที่นี่เออรักผัวจังเห็นไหมจะจะเบื่อผัวแล้วจะลงทำไมฉันก็งง
อืม อืมอืมอืม เหมือนกันนี่เล่นนะเล่นไอจีเล่นอะไรทุกอย่างที่ที่เขาเล่นกันตอนนี้แต่จะไม่โพสต์รูปว่าวันนี้ทำงานที่นี่วันนี้อยู่ไม่ไม่เอา
เออรักผัวจะเออเออพูดรักผัวจัง มีผัวใหม่ยัง
ไม่ไม่มี
เฮ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ถ้าต่ายมีผัวใหม่ฉันไม่มีเสร็จเลย
ไม่มี ไม่ได้นะถ้ามีต้องมีพร้อมกันถูก
ไม่มีใครเข้ามา ไม่คุณคุณทำคุณอยู่วงการนี้ไม่พอ คุณทำร้านอาหารซึ่งปิดดึกมันก็ต้องมีละมดไต่อะไรตอม
มีตัวเองแต่เราชัดเจนไหม เราชัดเจนเราปิดปิดเรื่องนี้เราเรารู้แหละว่าแหมมาลักษณะนี้คืออะไร แต่เราก็มีวิธีการพูดเพื่อไม่ให้เขาต้องมานั่งคิด
อืม เฝ้ารอ
อืม
เหรอ
เราก็ปิดประตูเลยเราก็จะบอกว่าทุกคนเราก็จะบอกว่า
ไปเถอะแก วิธีการพูดดีๆไปเถอะแก
ไม่เราก็จะบอกว่าเรามีความสุขกับชีวิตตอนนี้ของเรา ชีวิตชีวิตโสด
เหรอ คือไม่ล่อไว้ไม่หลอกไว้
ชอบ ใช่ไม่ล่อไม่หลอกล่ออะไรทั้งสิ้น
เอาเอา สาวบางคนถ้าเขาบอกว่าสาวรุ่นเราเนี่ยเป็นสาวบริหารเสน่ห์ถูกไหมอะ
อือฮึ
บางทีมันรู้สึกเสียเซลล์ว่าเดินไปแล้ว
ถูก
ไม่มีใครมองเลยเหรอวะช่วงนี้เป็น
อืม
ผู้ชายไม่มองหมาไม่เห่าเลยเหรอวะ เออมีไหมเราบริหารเสน่ห์ตายมีไหม
ไม่ ไม่เราก็เป็นอย่างเงี้ยตัวเองเหมือนที่เป็นอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนที่แต่งตัวอย่างเงี้ยตลอดเวลา ไม่ได้แบบว่าหวือหวาโป๊เปออะไรอย่างเงี้ยนอกจากว่าเอาไปงานที่เราจะต้องอันนิดนึง
อืมอืม อืม ถ้าจะต้องเซ็กซี่ก็คืออยู่ในงานถ่ายแบบถ่ายภาพเท่านั้น
ใช่อยู่ในงานเท่านั้น ใช่ก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบลักษณะแบบว่าผู้ชายที่เข้ามาจีบเราเนี่ย ต้องเจ๋งอะ ต้องกล้ามากที่เข้ามามาคุยแล้วมาจีบเราอะ
โอ้คุณผู้ชม
ตัวเองระหว่างคุณกับดิฉันเนี่ยเดินออกไปปากซอยเนี่ยร้อยเมตรเนี่ยก็ไม่มีผู้ชายคนไหนมามองเราแล้ว
หมายังไม่เห่า
ถูกเพราะหน้าเราเป็นยังไงหน้าหน้าเราเป็นไง
อย่ามาพูดร้อยเมตร หน้าสังหาร
หน้าเออถูก
<coughs> หน้าสังหาร
นี่ไง นี่ไงอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบไม่มี
จริง
ผู้ชายเขาจะมาจีบเรานอกจากว่าเราอยากจะจีบเราชอบคนเนี้ย ฉันเดินเข้าไปหาเลย
อืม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 
จีบเลย แต่จะหวังว่าให้ผู้ชายเดินเข้ามาหาเรานี่คงจะยาก
กลัวปากด้วยมั้ง
ด้วย
นะของดิฉันเนี่ยไหม หน้าสังหารไม่พอปากเสียอีกไง
อ่านี่ไง
คือถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อ่ะ
ก็ถึงบอกว่า ยากไงอืม
เออ ไม่คิดไม่เหงาเหรอ
ก็เลย ไม่เหงาอ่ะ
ลูกโตแล้วโตเท่าไหร่แล้ว
สามสิบสามแล้วตัวเอง
ลูกโตแล้วอ่ะ
โตแล้ว
แล้วตัวเองก็อย่าไปหวังว่าลูกสามสามเขาจะอยู่กับแม่ถูกไหม
จะมาเรียกถูกต้อง
เขาก็มีชีวิตของเขาถูกไหมคุณแล้วคุณไม่เหงา
ถูกถูก ไม่คือทุกวันเนี้ยตัวเองแทบจะไม่ บ้านเนี่ยเป็นที่นอนอย่างเดียวอะกลับมาก็ดึกละนอน
อ่ะ
ตีสี่ตีห้าก็ต้องตื่นแล้วมากองถ่ายนัดเจ็ดโมงหกโมง
ตายเอออ่ะ
อยู่อย่างเงี้ยตัวเองแล้วยิ่งมีร้านด้วยก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยความเหงาเนี่ยแทบจะไม่มีเข้ามาในสมองเลยอะถึงบ้านก็ ดิฉันก็ป๊อกแล้วอะเหนื่อยเช้ามาเฮ้ย
เหนื่อยแล้ว หัวฟาดหมอน
พรุ่งนี้กี่โมงเอ้ยกองถ่ายนัดเจ็ดโมงต้องนับเวลาแล้วว่าต้องนอนกี่ชั่วโมงแล้วต้องตื่นกี่ชั่วโมงตื่นตอนไหน
ไหนจะต้องดูบทอีก
ใช่เพราะรถติดเราก็ต้องออกก่อนเวลาอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วอะตัวเองถึงบอกว่าถ้าจะมีผู้ชายคนไหนที่กล้าเข้ามาหาดิฉันตอนนี้ก็ต้องยอมรับสภาพว่าดิฉันเป็นอย่างนี้เลยฉันเป็นคนที่หวงความเป็นส่วนตัวด้วย
จริงเหรอ
อืม
โลกส่วนตัวสูง
สูง
คือ เออก็อาจจะเอ๊ะคุณต่ายเกิดเดือนอะไรวะ
มกรา
ราศีอะไรวะเนี่ยดิฉันก็มีเหมือนกันนะ
มังกร ดิฉันมังกร
มีเหมือนกันว่าบางครั้งอยากอยู่คนเดียวเป็นไหม
ใช่อยากเน่าอ่ะ
อยากจะเอางี้เพื่อนจะรู้เลยว่า
อยากเน่าอยากอยู่คนเดียว
ขาดูทีวีคนเดียว
ใช่
ไม่ต้องประดิษฐ์อะไรแล้วหัวเขอ
ฉันก็เป็น ถูก
ช่างมันละ
ใช่ใช่
เนาะขี้เกียจแต่งตัว
มันมันมีบางวันเราอยากเน่าอ่ะแต่ฉันอยากอยู่ในชุดนอนตื่นมาฉันอยู่ในสภาพเนี้ย
เออนะ คุณต่ายรู้ป่ะดิฉันเคยไม่อาบน้ำสามวันน่ะคุณเคยมากกว่าดิฉันไหม
ไม่
ดิฉันสามวันเพราะอะไร
ฉันเป็นคนชอบอาบน้ำ
ดี
<laughs> ไม่ได้ดีเป็นคนที่แบบชอบอาบน้ำไม่เป็นคนผิวแห้งไง
ไม่ชอบอาบน้ำเลยจนแม่ด่า
ดิฉันอาบ
จนแม่ด่าแล้วชอบไล่ลูกอาบน้ำแฟงอาบน้ำยังลูกมีอาบยังครับ
อ่า
มันย้อนไม่อาบสามารถหมักได้สามวันเพราะไม่ออกไปไหนแต่ใช้อาศัยเปลี่ยนชุดเอา
อื ม อืม
เปลี่ยนชุดอยู่บ้านแต่ฉันไม่อาบแปรงฟันแต่ฉันไม่อาบแล้วหน้าก็ไม่ล้างแปรงฟันเปลี่ยนชุดแปรงฟันเปลี่ยนชุดหมดเวลายังไม่มันเลยชวนคุณต่ายมาอีกงวดหน้าจะให้คุณต่ายมาทำกับข้าวคุณต่ายดีกว่า
ได้ได้
นะ ต่าย thank you มากตัว
ค่ะ
แล้วก็ Happy New Year จ้ะ
ยินดี จ้ะ
เดี๋ยวเขาไปร้านตัวนะคืนนี้อ่าเขาไปร้านตัวเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพักสักครู่เดียว
ได้
order by you ค่ะ เมื่อไหร่ทำเมนูหัวกุ้งมันกุ้งหนูรอสูตรอยู่ได้เลย
Do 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 do.
Do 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 ba ba.